กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางศิรินา ปวโรฬารวิทยา สมาชิกวุฒิสภา <coughs> ขอกราบขอบพระคุณรัฐบาล โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผ่านท่านประธานสภานะคะ ที่ได้ประกาศเคอร์ฟิวตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งหมด หกสิบ เอ่อ เจ็ดสิบสาม วันค่ะ ตลอดเวลา เจ็ดสิบสาม วันที่ผ่านมา รัฐบาลได้แสดงถึงความเอาใจใส่ต่อประชาชนอย่างมาก โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขได้เอาใจใส่ ดูแลคนไข้ทั้งคนไทยและคนต่างชาติอย่างจริงใจ ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของหมอไทยและพยาบาลไทย ที่ได้ดูแลคนไข้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพียง ห้าสิบแปด คน และได้รับการชื่นชมจากทั่วโลก เป็นที่หนึ่งของเอเชียและที่สองของโลกนะคะ โครงการหยุดเชื้อเพื่อชาติ ได้สร้างวินัยให้คนไทยทั้งชาติ ให้เกิดความสามัคคีร่วมกันแก้ไขปัญหาวิกฤต โครงการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลัง มอบเงิน สาม เดือนเดือนละ ห้าพัน บาทแก่ รวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแก่ประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระถึง สิบห้า ล้านคน โครงการของกระทรวงเกษตรมอบเงิน สาม เดือนเดือนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแก่เกษตรกร สิบ ล้านครัวเรือน กระทรวงแรงงานมอบเงินประกันสังคมให้กับพนักงานที่ต้องหยุดงาน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบเงิน หนึ่งพัน บาทให้แก่ผู้ด้อยโอกาส และท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์นะคะ ได้ทำให้ผู้ด้อยโอกาสจากชุมชน คนหูหนวกนะคะ ที่ใต้สะพานพระรามเก้า ให้ไปอาศัยอยู่ที่การเคหะแห่งชาติ และจะทำและจะจัดหางานให้ทำ เดี๋ยวขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้ช่วยคนจนและคนด้อยโอกาสนะคะ การลดค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปาของกระทรวงพลังงาน การลดดอกเบี้ยของธนาคารของรัฐ การลดภาษีที่ดิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเตรียมความพร้อมในการกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและช่วยเหลือธุรกิจและประชาชน ทุกสิ่งล้วนแสดงถึงความมีน้ำใจ ความเอาใจใส่ของรัฐบาลที่มีต่อประชาชน ขอขอบคุณคนไทยที่ได้ร่วมกันทำตู้ปันสุขนะคะ มาตั้งไว้ในที่ชุมชน และนำสิ่งของที่จำเป็นมามอบให้กับประชาชนที่ขาดแคลน เป็นต้นแบบของการทำความดีของประชาชนทุกพื้นที่ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้ แสดงถึงความมีน้ำใจของคนไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยอย่างแท้จริง คนไทยส่วนมากเป็นคนดีค่ะ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะคะที่มีปัญหา อันเกิดจากความด้อยโอกาส ความทุกข์ ความยากจน และขาดคนอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี ดิฉันดิฉันในฐานะที่เป็นประธานอนุกรรมการ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ในคณะกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรม มีหน้าที่ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติข้อที่สาม คือพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพศักยภาพศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในการพัฒนาคน ไทย ในทุกมิติและทุกช่วงวัยให้เป็นคนดีและคนเก่ง ให้มีคุณภาพให้คนไทยมีความพร้อมทั้งกายทั้งใจสติปัญญาและสุขภาวะที่ดีในทุกช่วงวัย จึงมีหน้าที่ในการสร้างคุณธรรมจริยธรรมที่ดี ให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติ มีหน้าที่ในการเผยแพร่ความดีของคนไทย ให้เป็นที่ประทับใจและเป็นแบบอย่างของคนไทยทุกคน การทำความดีเป็นความสุขนะคะ การสร้างคนไทยให้เป็นคนดีมีคุณภาพ เกิดขึ้นได้ด้วยการสร้างความรัก ความรักทำให้รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ความรักทำให้อยากให้อยากทำอยากเสียสละ ความรักทำให้เกิดความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ กตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความรักทำให้เกิดความเคารพขอบคุณและรู้จักขอโทษเมื่อทำผิด ถ้ารัฐบาลรักประชาชน ประชาชนก็จะรักรัฐบาล รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความรักทำให้เกิดมีคุณธรรมห้าประการ คือกตัญญู มีวินัยสุจริตพอเพียงและจิตอาสา กตัญญูเกิดขึ้นจากความรักต่อแผ่นดิน ต่อพระมหากษัตริย์ต่อบรรพบุรุษต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน วินัยคือความรักเช่นกันทำให้เชื่อฟังมีระเบียบขยันอดทนได้รับผิดชอบ สุจริตก็คือความรักเช่นกันทำให้เชื่อฟังคำสั่งสอนของศาสนาคือซื่อสัตย์ยุติธรรมละชั่วไม่เอาเปรียบผู้อื่น ความพอเพียงประชาชนคนไทยรู้ซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่พระราชทานคำว่าพอเพียง ทำให้มีความรู้มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันและมีความสุข ความสามารถที่จะ ความพอเพียงสามารถที่จะนำมาเป็น หลักสูตรประจำชาติไทยนะคะตามที่ท่านนาวินดำริการขอประทานโทษที่ต้องเอ่ยชื่อท่านที่ว่าประเทศไทยน่าจะสร้างหลักสูตรประจำชาติขึ้นมานะคะเพื่อเป็นศูนย์รวมของความรู้ จิตอาสา ในหลวงรัชกาลที่สิบได้พระราชทานความดีอีกประการหนึ่งให้แก่คนไทยคือจิตอาสาเพื่อให้เกิดความสามัคคีเสียสละแบ่งปันเอื้ออาทร ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ กตัญญูวินัยสุจริตพอเพียงและจิตอาสา จึงเป็นความดีห้าประการที่เดียนอยากจะประกาศให้เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ให้คนไทยทุกคน ภูมิใจในความดีอันนี้ ขอให้ทุกคนช่วยกันปฏิบัติ เป็นตัวอย่างที่ดีของกันและกัน และช่วยกันเผยแพร่ความดีของคนไทย ให้เป็นที่ประทับใจและเป็นแบบอย่างของคนไทย ทุกคน คุณธรรมห้าประการนี้สามารถสร้างเป็นศูนย์ความรู้ และเพื่อให้ประชาชนคนไทยและประชาชน ชาวโลกทั้งหมด ให้มีคุณธรรมเช่นเดียวกัน ขอให้วุฒิสมาชิก ช่วยกันสร้างองค์กรคนดีให้กับประเทศ ให้มีเครือข่ายทุกจังหวัด ทุกพื้นที่ ทุกฐานะ ทุกอาชีพ และทุกช่วงวัย เป็นยุทธศาสตร์ข้อที่สาม ของการพัฒนาคือการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งคือการพัฒนาคนไทยให้เป็นคนดีคนเก่งค่ะ เรียนอยากให้คนไทยภูมิใจในความเป็นคนไทยนะคะ ภูมิใจในความเป็นคนไทยและประเทศไทย จึงขอเสนอยุทธศาสตร์ การสร้างคนไทยให้มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นวาระแห่งชาติค่ะ คุณธรรมประกอบด้วยยุทธศาสตร์หกประการดังนี้นะคะ คือหนึ่งคนดีสังคมดี สอง คนดีต้องมีโอกาส สาม คนดีต้องสุขภาพดีค่ะ คนดีต้องเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา คนดีต้องคิดดีทำดี คนดีต้องรักตัวเองและรักชาติ ท่านประธานที่เคารพค่ะ การสร้างคนไทยให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมสำคัญมากนะคะ รัฐบาลต้องให้ความสำคัญให้มากขึ้น ต้องสร้างองค์กรคนดีทั่วประเทศเป็น New Normal นะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นคนดีทั้งประเทศค่ะ คือคนดีพูดดีทำดีนะคะ ขอให้คนไทยช่วยกันสร้างความดีให้เป็นที่ประจักษ์ในสังคมโลก ความดีเป็นจุดเริ่มต้นของความเก่งและความกล้า คนดีเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน โควิด วิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ ทำให้คนไทยประเทศไทยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ขอให้รัฐบาลและประชาชนช่วยกันสร้างความดีนี้ตลอดไปค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธานอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับท่าน ศิรินา ปวโรฬารวิทยา